สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้องมา ดูวิธีการทำอาหารกินกันแบบง่ายๆนะครับ วันนี้ลูกชายผมเขาอยากจะกินขนมจีนนะครับ ขนมจีนผักนะครับ ซึ่งผมเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่เป็น แต่ลูกชายอยากกินนะครับ ผมก็เลยจะทดลองทำให้ลูกกินนะครับ วัตถุดิบที่เราจะใช้ นะครับ พอดีที่ผมมันแคบนะครับ ผมจะหยิบให้ดูทีละอย่างทีละอย่างนะครับ ก็จะมีขนมจีนนะครับ ขนมจีน ผมซื้อเป็นเศษๆมานะครับ 1 กิโล แล้วก็มีผัดกวางตุ้ง แล้วก็ มีหมู ผมขอปิดโลโก้นะครับ มีหมูบดนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ตามสไตล์ของจินดาไลฟ์สไตล์นะครับ ทำตามแบบอย่างของจินดาไลฟ์สไตล์นะครับ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ที่ของผมมันแคบนะครับพี่น้อง ผมก็ อาจจะ ทำไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ซึ่งเมนูนี้ผมก็ คิดค้นมาเองนะครับ ผมทำน้ำยาไม่เป็นแต่ลูกอยากกินขนมจีน แล้วผมจะทำยังไงถึงจะ ประยุกต์ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีหัวไม่มีมือจับมันขาดไปนะครับ เห็นไหมว่าบ้านๆจริงๆ ธรรมชาติจริงๆนะครับ ให้มันเดือดก่อน ให้มันพอดีผมเติมน้ำแล้วผมล้างน้ำนะครับเมื่อกี้ พอเดือดแล้วผมก็จะเติมน้ำไปนิดนึง นะครับ เติมไปนิดนึง เติมไปเพื่อที่จะ ลวกหมู นะครับ ลวกหมูให้มัน ขออนุญาตแกะหมูนิดนึง ผมใช้ไปประมาณครึ่งหนึ่ง ใช้หมูไปประมาณครึ่งหนึ่ง ลวกให้มันสุก นะครับ ผมจะพยายามใช้น้ำมันให้น้อย โดย ลวกให้สุกแล้วก็อาศัยว่า น้ำมันที่อยู่ในหมูเนี่ย ก็เอามาผัดเลยนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงการใช้น้ำมัน แต่ว่าจะใช้ให้น้อย เครื่องปรุงก็ง่ายๆไม่มีอะไรครับ นี่ครับมีแค่เกลือผมจะใส่ไปนิดเดียว นะครับใส่เกลือไปนิดนึง ตามสไตล์ของผมนะครับพี่น้อง ใส่เกลือไปนิดนึง ใส่น้ำปลาไปนิดนึง แค่นั้น แล้วก็ ซอสปรุงรส อาจจะใส่เยอะนิดนึงนะครับแค่นั้นนะเครื่องปรุงผมมีแค่นี้นะครับ เครื่องปรุงผมมีแค่นี้นะครับ ต้มให้เข้าเนื้อกับหมูนะครับให้หมูเขามีรสชาติ นะครับหมูสุกแล้ว จะเห็นว่าน้ำมันเยอะ วัตถุประสงค์ที่จะเอาน้ำเยอะก็เพื่อที่ว่า ผมจะได้มา นี่ครับเอาผักลงก่อนเลย พอหมูสุกก็เอาผักลงเลยนะครับ ผักลง ผัดให้ผักมัน สุกก่อน ทำง่ายๆกินเองที่บ้านนะครับทำง่ายๆสไตล์ของจินดาไลฟ์สไตล์นะครับพี่น้องเพราะว่าตามวัตถุประสงค์ก็คือจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการ เป็นอยู่นะครับอาจจะไม่ได้ ผมไม่ได้จัดฉากไม่ได้อะไรนะครับทำกินยังไงก็แสดงให้เห็นแบบนั้นนะครับ แค่นี้ก็เป็นจริงๆก็เป็นกับข้าวได้แล้วนะครับตามสไตล์ของผม เป็นกับข้าวได้แล้ว แต่ทีนี้ ลูกชายผม อยู่กับลูกชายสองคน นะครับเขาอยากกินขนมจีน ผมก็เลยจะต้องเอา เรียกว่าต้องมา adapt สูตรนะครับ ตอนนี้มันสุกแล้วทั้งผักทั้งหมูทั้งผักนะครับ อันนี้ก็ ขนมจีนผมจะใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับ ใส่ไปทั้งหมดเลย สูตรผมมีแค่นี้ครับที่เหลือก็คือผัดให้มันเข้ากัน นะครับ ผัดให้มันเข้ากันแล้วก็ กินได้ แค่นี้เองครับง่ายๆ ตามสไตล์ของช่องจินดาไลฟ์สไตล์นะครับพี่น้อง นะครับทำกินเองง่ายๆนะครับทำกินเองง่ายๆ นะครับ แค่นี้กินได้แล้วครับเดี๋ยวผม รอให้ น้ำมันแห้งก่อน แล้วก็ มันจะได้ เครื่องปรุงมันจะได้เข้ากัน นะครับ เครื่องปรุงมันจะได้เข้ากัน เดี๋ยวผมผัดต่อไปเรื่อยๆ ให้เครื่องปรุงมันเข้ากัน จริงๆนี่กินได้แล้วครับ กินได้แล้วนะครับ ผมใส่น้ำเยอะไปนิดนึง มันยังแฉะต้องผัดให้แห้งกว่านี้นิดนึง นะครับ กินได้แล้วครับพี่น้อง กินได้แล้ว กินได้แล้วนะครับ กินได้แล้ว สุกแล้วแต่ผมขอผัดให้แห้งนิดนึง ให้น้ำมันแห้งอีกนิดนึง เป็นสูตรที่ผมยังไม่เคยเห็นใครเขาทำมาก่อนนะครับ การเอาขนมจีนมาผัดนี่ผมยังไม่เคยเห็นใครเขาทำผมก็เลยลองมาทำดูนะครับ เพราะว่า ผมทำลูกชายอยากกินขนมจีน แต่ผมทำน้ำยาไม่เป็นนะครับ ผมทำกับข้าวไม่เป็น ก็เลยมา ลองทำดูว่าจะเป็นยังไง ถ้าพี่น้องจะลองไปทำดูบ้างก็ ไม่มีปัญหานะครับ ลองทำดูนะครับพี่น้อง ขอเร่งไฟนิดนึง นะครับ น้ำจะได้แห้งเร็วๆ พอดีผมใส่น้ำเยอะเกินไปนะครับ กลัวหมูไม่สุก นะครับ กลัวหมูไม่สุกผมเลยใส่น้ำเยอะเกินไป ผมก็ต้องเร่งอีกนิดนึง เร่งนิดนึงเพื่อรีดเอาน้ำออกนะครับ ให้มันแห้ง นะครับ ให้มันแห้งกว่านี้หน่อยนึง โอเคครับพี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้วครับ นะฮะ ข้าวเหนียวผัก เอ้ยขอโทษครับ ขนมจีนผัก ไม่รู้เรียกว่าอะไรดีนะครับ เรียกว่าอะไรดี แต่ผมเรียกว่าขนมจีนผัก มันเละไปนิดนึงเพราะว่าผมใส่น้ำไปเยอะนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ให้ดูใกล้ๆครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับพี่น้อง ยังไงก็ตาม ก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่เข้ามา ติดตามกัน เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ